ในสไลด์นี้เรานำเอาคู่ลำดับมาเขียนเป็นกราฟนะคะ พบว่ากราฟที่ได้ในแต่ละข้อนั้นมีรูปร่างเหมือนกัน คือเป็นรูปของเส้นโค้งค่ะ เส้นโค้งนั้นจะผ่านจุดตัดแกน y ที่ 0 1 ทุกๆเส้นเลยค่ะ กราฟจะทำมุมกับแนวแกน x มากหรือน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับขนาดของฐานค่ะ เราพบว่าถ้าขนาดของฐานหรือค่า absolute ของฐานนั้นมีค่าน้อย จะทำมุมกับแนวแกน x น้อย ถ้าค่ามากก็จะทำมุมกับแนวแกน x มาก เราจำเป็นจะต้องสะท้อนแกน x นั้นให้ไปตัดที่จุดตัดของกราฟค่ะ แล้วเราจะพบว่ากราฟนั้นทำมุมกับแกน x จำลองมากหรือน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับขนาดของฐานนั่นเองค่ะ ในสไลด์นี้เป็นการทดสอบว่ากราฟที่ได้นั้นเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลด และเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1หรือ 1 to 1 หรือไม่ การทดสอบว่ากราฟนั้นจะเป็นฟังก์ชันลดหรือไม่ เราทำได้ดังนี้ค่ะ ให้กำหนดจุด2จุดบนเส้นกราฟค่ะ จากจุดที่เรากำหนดนั้น เราลากเส้นขนานแกน x และแกน y เพื่อหาระยะทางบนแกน x และแกน y ทั้งสองจุดเลยนะคะ เราจะได้ในตำแหน่งของแกน x คืออ่านได้ x 1และ x 2ค่ะ ในทำนองเดียวกันค่าที่อยู่บนแกน y นั้น เราก็จะกำหนดค่าให้เป็น y 1และ y 2ค่ะ จากนั้นนำเอาค่าบนแกน x ที่ได้นั้นมาเปรียบเทียบกันว่ามากหรือน้อย และในขณะเดียวกันจะให้ค่า y นั้นมากหรือน้อย นั่นคือโจทย์น้อยให้ค่ามากคือค่า y มาก โจทย์มากนั่นคือค่า x มากจะให้ค่า y น้อยค่ะ เราจะนำเอาการทดสอบลักษณะนี้ไปทดสอบกับกราฟรูปอื่นๆนะคะ จากรูปกราฟหรือรูปสมการ เราสามารถบอกได้ว่าเป็นกราฟ 1 ต่อ 1 หรือ one to one เนื่องจากว่าโดยกราฟนั้นจับคู่กันระหว่าง x กับ y ทุกคู่ค่ะ ซึ่งไม่มีค่า x ที่ซ้ำกัน หรือค่า y ที่ซ้ำกันเลยค่ะ ในสไลด์นี้เป็นการฝึกให้นักเรียนได้ทราบว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้นั้นเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดค่ะ ขอทบทวนดังนี้นะคะ ฟังก์ชัน exponential จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อฐานของเลขยกกำลังนั้นมากกว่า 1 ค่ะ และฐานน้อยกว่า 1 เราจะเรียกว่าฟังก์ชันลดค่ะ นักเรียนลองตรวจสอบดูว่าโจทย์ที่ให้มานั้นมีฐานของเลขยกกำลังมากกว่า 1 หรือน้อยกว่า 1 ค่ะ นักเรียนดูเฉลยได้เลยนะคะ พีชคณิตของฟังก์ชันค่ะ คือการกระทำของฟังก์ชัน ได้แก่การนำเอาฟังก์ชันนั้นมาบวก มาลบ มาคูณ หรือมาหาร หรือมาคอมโพสิตกันค่ะ นักเรียนลองหาค่าของฟังก์ชันที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้นะคะ